เครื่องตัดท่อนไผ่ ตัดลำไผ่ได้ง่ายๆให้ปลอดภัย
เราทำเกษตรยั่งยืนในรูปแบบของวนเกษตร พืชหลักอย่างหนึ่งที่เราปลูกก็คือไผ่
ซึ่งมีหลากหลายสายพันธุ์ เช่น ไผ่ผาก ไผ่ซางนวล ไผ่ซางหม่น ไผ่บง ไผ่ลวก ไผ่เลี้ยงหวาน และไผ่แม่ตะวอ เราสามารถนำต้นไผ่มาใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ตั้งแต่การนำไปเป็นวัสดุทำสิ่งปลูกสร้าง ทำเสา ผนัง วัสดุมุงหลังคา ของใช้ในบ้าน ไม้ค้ำยัน หรือแม้กระทั่งนำไปเผาเป็นถ่าน และบ่อยครั้งที่ต้องตัดลำไผ่ให้เป็นท่อนๆ ตามขนาดที่เราต้องการ จึงต้องสร้างเครื่องตัดท่อนไผ่ไว้ใช้งาน
หลักการของเครื่องเลื่อยท่อนไผ่เป็นหลักการของการใช้เลื่อยวงเดือนแบบที่เรากระดกได้
ในระบบคานรับน้ำหนัก ให้ใบเลื่อยสามารถยกขึ้นลงตามขนาดของลำไผ่ มีส่วนประกอบที่เป็นแท่นบังคับท่อนไผ่ และชุดเลื่อยวงเดือนตัดไม้ไผ่ ชุดแท่นบังคับท่อนไม้ไผ่ทำเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยใช้เหล็กฉากขนาดนิ้วครึ่ง มาเชื่อมติดกัน ให้มีขนาดโต๊ะกว้าง 40 เซนติเมตร ยาว 60 เซนติเมตร และสูง 75 เซนติเมตร สร้างแท่นกระดกช่วงกึ่งกลางโต๊ะ ให้มีเพลาหมุนสำหรับรับน้ำหนักชุดตัด มีความสูงประมาณ 30 เซนติเมตร ชุดเลื่อยวงเดือนตัดไม้ไผ่ ใช้เหล็กฉากขนาด 1 นิ้ว เชื่อมติดกันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาด 30 x 60 เซนติเมตร เจาะร่องสำหรับร้อยน็อต 2 ชั้น ทำเป็นฐานล็อกมอเตอร์ไฟฟ้า เจาะรู ยึดเพลาเลื่อยวงเดือน ยึดให้แน่นด้วยน็อต ทำเพลาเป็นจุดหมุนตรงกลางชุดตัด ทำชุดรักษาความปลอดภัยในการใช้งาน ซึ่งประกอบด้วยบังใบเลื่อย บังสายพาน และแผ่นปิดมอเตอร์ ชุดบังคับใบเลื่อย ใช้แผ่นเหล็กนำมาตัดและเชื่อมเป็นครึ่งวงกลม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 20 นิ้ว กว้าง 1-1 นิ้วครึ่ง แล้วนำไปติดบนแท่นตัดให้มั่นคงแข็งแรง ชุดบังสายพาน นำแผ่นเหล็กมาตัดเป็นแผ่นโค้งตามขนาดของมูเล่เครื่องเลื่อยและมอเตอร์ ดัด เชื่อม ปิดส่วนโค้งโดยรอบ ทำแท่นยึดติดกับตัวชุดตัด ทำแท่นรับบังคับระยะตัดและการกระดก โดยแท่นรับระยะการเปิดของใบมีดให้ใช้เหล็กสูงประมาณ 20 เซนติเมตรติดกับฐานตัด ส่วนระยะปิดใบมีดใช้โซ่ติดกับแท่นตัดให้มีระยะตัดของใบมีดพอดีกับฐานตัด วัดระยะตัด เจาะรูทำราง แล้วประกอบแท่นเหล็กล็อกไม้ให้แน่น ทำชุดจับไม้สำหรับล็อกลำไม้ไผ่ให้แน่นขณะตัด นำชุดตัดมาประกอบเข้ากับแท่น ร้อยแกนเพลาให้ชุดตัดกระดกไปมาได้ จากนั้นก็นำมอเตอร์ไฟฟ้าพร้อมมู่เล่มายึดติดกับแท่น ติดตั้งท่อจับด้านในของแกนใบเลื่อย โดยระยะมือจับให้อยู่นอกแนวของการเลื่อย ใช้แผ่นเหล็กดัดโค้ง ยึดปิดป้องกันตัวมอเตอร์ไฟฟ้า ติดตั้งสายพานและบังสายพานให้แน่น เดินสายไฟจากมอเตอร์มายังแท่นตัด ติดตั้งสวิตช์ไฟฟ้าสำหรับปิดเปิดมอเตอร์ ติดตั้งใบเลื่อย สำหรับใบเลื่อย เราเลือกใช้ใบเลื่อยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 14-16 นิ้ว ที่มีฟันเลื่อยแบบละเอียด มีฟัน 80-100 ฟัน ให้ได้ผิวการตัดที่เรียบสวยงาม
สำหรับตัวมอเตอร์ที่เราใช้มอเตอร์ที่เรียกว่ามอเตอร์มหัศจรรย์ เป็นมอเตอร์ที่สามารถใช้ได้ทั้งกระแสไฟตรงและกระแสไฟสลับ
โดยมีความเร็วรอบและแรงหมุนอยู่ที่ประมาณ 2,500 รอบต่อนาที มีกำลังไฟ 1.5 กิโลวัตต์ เทียบเท่ากับ 2 แรงม้า ขึ้นอยู่กับกำลังไฟ ดังนั้นเราจึงควบคุมการหมุนมอเตอร์ด้วยชุดควบคุมแรงดันไฟฟ้า การใช้งานเครื่องตัดท่อนไผ่ ให้นำท่อนไผ่ที่ต้องการตัดมาวางบนแท่น ยกใบมีด เปิดสวิตช์ ปรับระดับความเร็วของใบมีด แล้วเลื่อนท่อไผ่ตามระยะที่เราต้องการตัด กดใบมีดลงเบาๆ ไม้ไผ่จะขาดออกจากกันแบบไม่ยากนัก
สิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะใช้เครื่องเลื่อยท่อนไผ่ก็คือเรื่องของความปลอดภัย
ดังนั้นอุปกรณ์ป้องกันบนตัวเครื่องทั้งชุดบังใบ บังสายพาน ตัวล็อกจับลำไผ่ จึงต้องมั่นคงแข็งแรง และรวมไปถึงการแต่งกายที่รัดกุมเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นขณะใช้งาน
เครื่องตัดท่อนไผ่เป็นเครื่องช่วยตัดไม้ไผ่ให้เรามีขนาดตามที่เราต้องการ ตัดง่ายรวดเร็วเบาแรงที่สำคัญเราพึ่งตัวเองได้